พบกันเช่นเคยกับช่วงย้อนรอยแมตช์มวยปล้ำมันๆโหดๆในอดีต โดยสถานีมวยปล้ำจะเอามาเล่าให้ฟังกันอีกครั้ง สืบเนื่องจากแมตช์ก่อนหน้านี้ที่ทานจอห์นซีนาต้องสู้กับลุงจอห์นโรนิเนติสผู้จัดการที่บ้าอำนาจ ซึ่งผลออกมาก็คือจอห์นซีนาเป็นฝ่ายพ่ายแพ้โดยถูกบิ๊กโชว์หักหลังทำให้ทั้งสองต้องมาสู้กันในกรงเหล็กเป็นการแก้แค้นและจะได้ตัดสินกันไปเลย ซึ่งครั้งนี้ก็เดือดร้อนไปถึงท่านประธานอย่างวิสแม็กแมนบอสใหญ่ต้องลงมาจัดการแก้ปัญหาด้วยตัวเอง โดยมีกติกาว่าถ้าบิ๊กโชว์แพ้ลุงจอห์นโรนิเนติสจะถูกไล่ออก และถ้าหากกลับกันเป็นจอห์นซีนาที่แพ้จอห์นซีนาก็จะถูกไล่ออกเช่นกัน ดังนั้นมาดูกันครับว่าท้ายที่สุดแล้วใครจะถูกไล่ออก จอห์นซีนาปะทะบิ๊กโชว์ศึก No Way Out ปี สองพันสิบสอง เปิดตัวมาก่อนคนแรกกับลุงจอห์นโรนิเนติส
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมวลมหาประชาชน
ลุงแกมาด้วยชุดแดงแปดโบกไม้โบกมือทักทายแฟนๆแต่ว่ามีแต่คนเกลียดเดินมาด้วยไม้ค้ำยัน
โอ้ยขาเดียงครั้งที่แล้วลุงโดนมาเยอะครั้งนี้เป็นกำลังใจให้ฝ่ายลุงด้วยนะอย่าให้ลุงโดนไล่ออกนะขออยู่ต่ออีกยี่สิบปี
และเปิดตัวตามมากับเวนเนยอะไรกันลงที่บิ๊กโชว์ บิ๊กโชว์จะขึ้นมาสู้เป็นตัวแทนของพรรคลุงจอโรเดนติส บิ๊กโชว์ตัวยังใหญ่หนักเกือบสองร้อยกิโลเดินมาอย่างโหดเจอแบบนี้ลุงจอนถึงก็ปรบมือให้
เอาให้ชนะนายเต่าโช ไม่งั้นลุงต้องโดนไล่ออกแน่อย่าแพ้นะมึง วางใจเถอะลุงโชว์ชนะแน่ไม่ต้องห่วง
ได้ยินแบบนี้ลุงจอนถึงกับยิ้มอย่างสบายใจ ต่อด้วยเปิดตัวออกมากับท่านประธานสูงสุดมิสเตอร์แม็กแมน แมตช์นี้ท่านประธานต้องออกมาเองเพื่อความเป็นธรรมเดินมาอย่างกวนตีนเลยท่านประธาน อืมไงไอ้จอนสบายดีเปล่า
ดีเลยครับผมเหมาะสมครับท่าน
ลุงจอป่าวิสก็ใจดีเห็นว่าลุงจอนขาเดี้ยงจึงจัดที่นั่งพร้อมถาม ชุดมึงไปตัดร้านไหนมาเนี่ยเอาแสดงแป๊ะเลยนะมึงเนี่ยช่างกล้าใส่มา และเปิดตัวตามมากับสุดยอดนักมวยปล้ำจอห์นซีนา ครั้งที่แล้วก็ซื่อเกินไปหลงไว้ใจบิ๊กโชว์แต่ครั้งนี้เอาจริงแล้วจะต้องชนะและไล่ลุงจอห์นโรเนติสออกไปให้ได้ไม่งั้นตัวเองต้องโดนไล่ออกเองสีหน้ามาอย่างคึกครั้งก่อนทำแสบไว้นักอีหน้าหมี โอ้ยลีลาก็ใช่ไหมกว่าจะมาถึงแต่ละตัวผมนี่ยืนรอตั้งแต่ผมดำจนผมขาวแล้วเนี่ยเอ้าแต่ละครั้งเชิญกระทืบได้ตามอัธยาศัย มาถึงบิ๊กโชว์วิ่งเข้าชาร์จก่อนเลยแต่ซีน่าหลบได้จะหลบไปไหนเล่าบิ๊กโชว์บีบคอขี้ประเดือดใส่ท่าไม้ตายแต่ทว่าซีน่าดิ้นหลุดหันกลับมาต่อยท้องไอ้เต้าหน้าหมีซีน่าเสริมแรงมาวิ่งชนแต่ตัวเองดันกระเด็นล้มหงายเงือบซะเองปะโถ บิ๊กโชว์เดินอย่างสบายใจลากคอซีน่ามาอัดกับกรงเหล็กอย่างโหดซีน่าเจ็บถึงกับคลานบิ๊กโชว์ยืนดูด้วยความสมเพชแล้วก็จับอัดกรงอีกรอบได้ลุงจอนปรบมือใหญ่
เก่งมากไอ้เต่าโช
บิ๊กโชว์ทรมานซีน่าโดยการขึ้นเหยียบท้องโอ้ยแล้วน้ำหนักโคตรเยอะเครื่องในพังหมดแล้วมั้งเนี่ยแฟนๆเริ่มด่าแต่บิ๊กโชว์ไม่สนบิ๊กโชว์จับซีน่าติดกรงเหล็กตั้งท่าต่อยแต่ซีน่าหลบได้ไอ้เต้าโชว์ต่อยผิดโดนกรงเหล็กเจ็บมือเต็มๆดาซีน่าได้โอกาสแล้วจะปีนกรงออก
ลงมาไอ้หัวเกรียน
ต้องบอกว่าแมตช์นี้ชนะได้หลายวิธีนะครับ จะเป็นการกดนับสามก็ได้จะทำให้คู่ต่อสู้ยอมแพ้ก็ได้หรือใครออกมาจากกรงได้ก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะไปเลยก็ได้ กลับมาที่แมตช์บิ๊กโชว์มงหัวซีน่ากระเด็นแฟนๆตะโกนส่งกำลังใจให้กับซีน่าบิ๊กโชว์ถึงกับฉุนขาดได้ยินแบบนี้แล้วกระทืบต่อบิ๊กโชว์จับซีน่าเข้ามุมกางแขนออก
เงียบหน่อยเงียบหน่อย
ว่าแล้วก็ตบหน้าอกของซีน่าเสียงอย่างดังโอ้ยอย่างแสบบิ๊กโชว์เล่นงานต่อเอาตีนเหยียบคอทรมานไปเรื่อยๆและจังหวะนี้เองซีน่าขอฮือสู้กระโดดถีบบิ๊กโชว์และจะรีบออกจากกรงแต่บิ๊กโชว์มาดึงเอาไว้
จะไปไหนหัวเกรียนมานี่ละมึง
จะมา headbutt ล้มทั้งยืนและกระทืบต่อเน้นๆทรมานไปเรื่อยๆไม่รีบไม่ร้อนซีน่าก็พยายามสู้กลับบิ๊กโชว์รำคาญจะ clothesline ล้มทั้งยืนซีน่าตอนนี้หมดสภาพเลยลุงจอนนั่งดูไปก็ยิ้มไป
ไอ้เต้าโชต้องชนะแน่ๆของมันเห็นเห็นกันอยู่แล้วว่าใครเหนือกว่า
ด้านปาวิสก็นึกในใจนอกจากเสียงมันจะแหบแล้วชุดมันยังแสบตาชิบหาย ตัดมาด้านบนเวทีบิ๊กโชว์ได้เปรียบกระทืบซีน่าอย่างต่อเนื่องจับอัดไปกับกรงเหล็กอย่างดิบเถื่อนแล้วขึ้นเหยียบหน้าอกแทบหักต่อด้วยต่อยท้อง
หัวไม่หัวเกรียนมึงโดนหนักแน่มึง
ซีน่าเจอของใหญ่เน้นๆทุกดอกบิ๊กโชว์เดินชิวๆกระทืบซีน่าอย่างต่อเนื่องวิ่งมาอัดเหมือนกับสิบล้อพุ่งชนซีน่าจะคลานออกจากกรงแต่ทว่าโอ้โดนบิ๊กโชว์ใช้เท้าเหยียบหัวเอาไว้แล้วก็ทิ้งน้ำหนักตัวลงไป บักโชว์อย่าเหยียบหัวเด้อคนไทยก็ถือเออของอาร์ค บิ๊กโชว์กระทืบต่อไม่ยอมให้ไปไหนจะเข้ามาปั๊มแต่ซีน่าถีบสกัดด้วยเตะเต็มๆหน้าต่อด้วยกระโดดลากคอบลูด็อกบิ๊กโชว์หน้าทิ่มพื้นเต็มๆซีน่าจับกดแต่ยังได้แค่สองไม่เป็นไรงั้นปีนกรงออกดีกว่าแต่บิ๊กโชว์ตามมาทันทั้งสองสู้กันบนยอดกรงอัดกันอย่างแรงจนบิ๊กโชว์ตกลงมาไข่ดีกับเชือกไอ้เต้าโชว์ไข่แตกแล้วซีน่าเห็นโอกาสวิ่งเข้ามาอัดซ้ำบิ๊กโชว์จุกหนักมากซีน่าพยายามปีนกรงแต่บิ๊กโชว์ฟื้นตัวมาอัดจนซีน่าดับอนาถแล้วจับกดแต่ยังได้แค่สองซีน่าก็อึดทนทานเหลือเกิน อึดนี่นักเลยหัวเกลื่อน บิ๊กโชจึงลากร่างซีน่ามานอน และตัวเองขึ้นเชือก แล้วก็กระโดดทิ้งตัวลงมาทับตูมซีน่าโดนอัดตัวแทบแตก จับกดแต่ยังได้แค่สองซีน่าไม่ยอมอึดทนทาน เออชิบหายหัวเกลื่อน งั้นต้องบีบคอลากขึ้นมา บิ๊กโชปีนเชือกแล้ว โอ้ยดูจังหวะนี้ พี่แกดึงคอของซีน่าขึ้นมา แข็งแรงมาก ทั้งสองขึ้นมาสู้บนเชือก ซีน่าเสียท่าตกลงมาหลังฟาดพื้นไปอย่างแรง และจังหวะนี้ จังหวะนี้ดูดีๆ จังหวะนี้ บิ๊กโชนึกพิเรนกระโดดลงมาอัดซีน่าแต่ซีน่าหลบได้ บิ๊กโชตกลงมาสู่พื้นไปอย่างแรง เวทีสั่นสะเทือนดังตูม กรรมการถึงกับอุทาน กูว่าแล้วมันต้องพลาดแน่ๆไม่ดูสภาพตัวเองเลย ตัวอย่างใหญ่แบบนี้ตกมาก็เจ็บไปดิ ป่าวินปรบมือยิ้มใหญ่เลย ไงจอนนักมวยปล้ำมึงอะฉลาดแท้ บิ๊กโชนอนจุกเจ็บสาหัส ไม่รู้พี่แกนึกยังไงบ้ากระโดดมา แต่ก็ยังมีแรงคลานออกจากกรงค่อยๆกระดึบกระดึบมา สภาพดูไม่จืดเลย แต่ซีน่าจับขาไว้ไม่ให้ออก ยื้อกระชากกันสุดชีวิต บิ๊กโชเกือบจะออกมาได้แล้ว โดยกติกาก็คือให้เท้าทั้งสองข้างแตะลงพื้นถึงจะชนะ ซีน่าดึงสุดชีวิต แล้วซีน่าจะออกเองแต่บิ๊กโชก็ขวางไว้บ้าง ทั้งสองสู้กันอย่างดุเดือด จังหวะที่ซีน่าจะคลานออก ลุงจอนทนไม่ไหวลุกขึ้นมา ลากคอกรรมการหลบไปแล้วปิดกรงไม่ให้ซีน่าออกมา ด้านป่าวินเห็นไอ้แหบนี่เผือกจริงๆ ท่านประธานจึงจับลุงจอนเหวี่ยงกระเด็น ป่าวิสก็เลยเปิดกรงให้ซีน่าออกมา รีบออกมาเร็วๆไอ้หัวเกรียน งานนี้เพื่อความยุติธรรมป๋าช่วยเต็มที่ออกมาเร็วๆด้านลุงจอนก็ไม่ยอมถึงขนาดกล้าผลักท่านประธานหัวฟาดไปกับกรงเหล็ก และประตูกรงเจ้ากรรมดันไปฟาดหัวซีน่าอีกปะโถ งานนี้ลุงจอนทุ่มสุดชีวิต
กูไม่ยอมถูกไล่ออกหรอก ออกไปแล้วกูจะเอาอะไรแดก
ด้านบนเวทีบิ๊กโชได้โอกาสจับบีบคอซีน่าแล้วใส่ท่า chokeslam จับกดทันทีแต่ได้แค่สองซีน่าทนมากบิ๊กโชจึงจะมาซ้ำตั้งท่ารอจะต่อยแต่ทว่าซีน่าหลบบิ๊กโชต่อยผิดไปโดนกรรมการเอ้าหมัดโดนเข้าไปเต็มกรามสลบทันทีกรรมการซวยแท้บิ๊กโชกับซีน่าต่างก็ไม่สนใจกรรมการเลยทั้งสองสู้กันต่อบิ๊กโชอัดซีน่าล้มทั้งยืนบิ๊กโชจะออกจากกรงแต่ทว่าโบดัสเคออกมาขวางถือเก้าอี้เหล็กมาด้วยเอาสิโชมึงออกมากูฟาดแน่ออกมาเลยกูนี่เปิดประตูกรงรอให้เลยเนี่ยกูไหว้ละมึงช่วยออกมาเร็วๆ
ออกให้โง่ดิงั้นกูปีนกรงก็ได้
โบดัสเคไม่ยอมพี่แกจะเดินไปฟาดอีกทางดูเหมือนว่าบิ๊กโชจะออกมาไม่ได้โบดัสเคยังไม่ยอมลดละเรียกพวกนักมวยปล้ำออกมาขัดขวางบิ๊กโชคุณพี่ซาติโนกับอาเลสไลลี่ก็ออกมาแต่โดนบิ๊กโชชนกรงยังไม่หมดแค่นี้แซกไลเดอร์ก็มาด้วยแต่โดนบิ๊กโชจัดการออก ยังยังไม่หมดแค่นี้ยังมีอีกโคฟี่คริสตันก็ออกมาวิ่งมาปีนขึ้นกรงเจอบิ๊กโชบีบคอแต่โคฟี่ใช้ตีถีบบิ๊กโชจนบิ๊กโชร่วงตกไปกลางเวทีและนี่นะครับบิ๊กโชไอ้งูเห่าย้ายข้างทรยศนักมวยปล้ำด้วยกันเหล่านักมวยปล้ำจึงโกรธมากจึงมาแก้แค้น และจังหวะนี้ซีน่าฟื้นตัวมาแล้ว พยายามคลานออกมาจากกรง แต่บิ๊กโชว์จับขาไว้ ซีน่าจึงจัดการจับแบกใส่ท่าไม้ตายปรับทัศนคติ เห็นแบบนี้ลุงจอนเลยหัวเสียเลย ซีน่าจับกดแต่กรรมการสลบไปไม่มีใครนับ และทั้งสองก็มาสู้กันต่อ ซีน่ากับบิ๊กโชว์ฟื้นตัวมาแล้ว บิ๊กโชว์พยายามคลานออกจากกรง ส่วนซีน่าก็พยายามปีนออกจากกรง ด้านบิ๊กโชว์มีบอดัสเครอตีด้วยเก้าอี้เหล็กอยู่ ส่วนด้านซีน่าก็มีลุงจอนรอตีด้วยไม้ค้ำ ต่างฝ่ายต่างก็ต้องเสี่ยงบอดัสเคเห็นท่าไม่ดีจะมาช่วยซีน่าจึงวิ่งเข้ามาล็อกลุงจอนเอาไว้ทำให้ด้านบิ๊กโชว์ทางสะดวกแล้ว ตอนนี้แฟนๆลุ้นกันสุดชีวิต ชี้ไปบอกว่าพี่จอนด้านหลัง พี่จอนด้านหลัง แล้วใครจะชนะในแมตช์นี้ ใครกัน ใครจะออกจากกรงได้ก่อน และแล้ว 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 ซีน่าก็ปีนกรงเหล็กออกมากระโดดลงมาเท้าถึงพื้นก่อน และก็เป็นฝ่ายของจอห์นซีน่าที่ชนะบิ๊กโชว์ ขอบใจหลายเด้อบัคเค แต่ปล่อยลุงจอนมา เดี๋ยวคอยจัดการเองเด้อ ซีน่าจับลุงจอนแบก ป่าวิสเดินมาพูดไหนฉันแล้วนะ เออเฮ้ยทุกคนฟังนะ เองยิ่งต้องฟังให้ดีเลยนะไอ้แหบ ไอ้จอห์นโรเนติส มึงโดนไล่ออกนะ จอห์นโรเนติสถึงกับร้องไห้ออกมา ซีน่าเห็นแบบนี้ก็จับลุงจอนมาใส่ท่าไม้ตายปรับทัศนคติ แล้วก็ฟาดลงไปกับโต๊ะผู้บรรยายพังยับเยิน ลุงจอนดับคาที่ ที่สำคัญคือโดนไล่ออกด้วย ลาก่อนลุงจอนเสียงแหบ และท้ายแมตช์ซีน่ายังมีน้ำใจมาจัดศพให้ จัดเน็กไทให้ จัดสูท จัดแขนวางให้ดี จัดท่านอนให้เสร็จสรรพ ศพจะได้ดูสวยๆ ดูดีมีระดับ ลาก่อน ลุงจอนโรลินติส You are fire ทางเราจะดีใจเป็นอย่างยิ่ง ถ้าหากการมาเสนอแมตช์มวยปล้ำของเรา สามารถทำให้ผู้ชมที่ไม่เคยดูมวยปล้ำมาก่อน หรือไม่ได้ดูมวยปล้ำมานานได้กลับมาสนใจ และชื่นชอบในการดูมวยปล้ำอีกครั้ง ย้อนรอยแมตช์ต่อไปจะเป็นแมตช์อะไรนั้น ก็ติดตามช่องสถานีมวยปล้ำเอาไว้ เพื่อที่ไม่พลาดแมตช์มันๆแบบนี้อีก สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ